เจริญธรรมทุกๆคน
กราบนมัสการครับ
วันนี้ล่วงเข้าวันที่ สิบห้า วัน อังคาร วันที่สิบห้าวันอังคารที่สิบห้าขึ้นสิบสี่ค่ำ วันโกน สิบสี่ค่ำเดือนสามปีขาน สิบห้ากุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มันไปเรื่อยๆนะตัวเลขนี่ เราเกิดมาก็เจอสอง ตัวเลข สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เราเกิดมาเจอ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด มาถึงวันนี้โอ้โหตัวเลขมันขึ้นมาตั้ง สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อ้าว วันเวลาก็เคลื่อนไปเคลื่อนไป นะ คนเราแต่ละวันแต่ละวัน ชีวิตของแต่ละคน เราสามารถที่จะ ได้รับประโยชน์ ได้รับสิ่งที่ควร ในชีวิต กับ ชีวิตที่ไม่มีสาระ ไร้สาระและยังมีโทษอีก คนส่วนใหญ่ ชีวิตไร้สาระ มีแต่โทษ ไม่เข้าใจ ไม่รู้ สะสมแต่อะไรแต่อะไรที่มันเป็นกิเลส ติดยึด ติดเข้าไป ยึดเข้าไปว่าเป็นว่ามีว่าเป็นว่ามี เรียกว่าอุปาทาน ติดยึดว่าไอ้นี่เป็นไอ้นี่มี พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้เรื่องอุปาทาน โอ้ คนเรามันสะสมอุปาทานนี่เอง สะสมความเป็นความมีว่ามันมีทั้งๆที่มันไม่มี เช่นมันไม่มีตัวตน คนก็สะสมตัวตน จนกระทั่ง ตายแล้วก็ยังมีตัวตนอยู่ จนกระทั่งไม่รู้ตัวตน ตายแล้วเป็นไงไปอยู่กับพระเจ้านิรันดร ตัวตน เป็นตัวตนอยู่กับพระเจ้านิรันดรไม่รู้ว่า พระเจ้าอยู่ที่ไหน รู้แต่ว่า ไม่รู้เรื่องแล้วปิดประตูรู้นิรันดร นิรันดร จากนั้นไม่รู้แล้วว่ามันมีอะไรเป็นอะไร เป็นการจำนน ยอมรับว่า พอตายเสร็จแล้วเป็นไง หมดความที่จะรู้เรื่อง ก็ไปสมมุติกันว่าพระเจ้า ไปอยู่ที่ไหนอยู่กับพระเจ้า พระเจ้าที่ไหน ก็พระเจ้าอ่ะ นะ ทีนี้เขาก็ สรุป เพื่อที่จะไม่เสียเหลี่ยม พระเจ้าคือเจ้าของความสุข ไปอยู่กับพระเจ้าไปอยู่กับสวรรค์ไปอยู่กับพระเจ้า นะ สวรรค์ก็เป็นอุปทานเป็นสิ่งที่ มันไม่มีแต่ยึดว่ามันมี ก็เลยมีสวรรค์ ความไม่รู้นี่คือสภาพสอง ตัวเราหนึ่ง กับอีกสิ่งที่อีกสิ่งหนึ่ง แล้วเราก็ไม่รู้อีกสิ่งหนึ่งนั่นคืออะไร เช่นไม่รู้ว่าพระเจ้าคืออะไรเนี่ย ไม่รู้พระเจ้าคืออะไร จนทุกวันนี้เขาก็ยังไม่รู้ว่าพระเจ้าคืออะไร พระเจ้า นะศาสนาพุทธ พระพุทธเจ้าตรัสรู้พระเจ้า ก็คือวิญญาณหรือธาตุรู้เขาก็รู้ ว่าพระเจ้านั่นคือพระวิญญาณ คือธาตุรู้ แต่เสร็จแล้วก็แล้วธาตุรู้ ทำไมไม่รู้ล่ะ เอาก็มันไม่รู้มันก็ต้องเรียกธาตุไม่รู้สิ ไปเรียกธาตุรู้ได้ไงล่ะพระเจ้า ก็ไม่รู้พระเจ้าพระเจ้าก็คือ วิญญาณเอาวิญญาณมันธาตุรู้นะ แล้วไม่รู้พระเจ้าแล้วไปบอกว่าวิญญาณเป็นธาตุรู้ก็คุณก็รู้จักพระเจ้าที่เป็นธาตุไม่รู้สิ เด็กๆฟังแล้วงงไหม งงป่ะ งง <laughs> สับสนวนเวียน เอาค่อยๆฟังไป นะ คำว่าอุปาทานนี่แหละ นะคนไม่รู้ พระพุทธเจ้าตรัสรู้ วิธีที่จะมาล้างอุปาทาน มีหลักจรณะสิบห้าวิชาแปด ให้มาปฏิบัติ ทำความเข้าใจให้สัมมาทิฏฐิแล้วก็ ตั้ง อันแรกก็เกี่ยวกับคนเกี่ยวกับสัตว์ เกี่ยวกับคนเกี่ยวกับสัตว์ แล้วมันก็มีอุปทาน กับคนกับสัตว์กัน ต้องโกรธกันต้องรักกัน คนกับสัตว์เนี่ยต้องโกรธกันต้องรักกัน สิ่งก็สองไม่ใช่คนไม่ใช่สัตว์เป็นวัตถุ กับพืช เรียกว่าเป็น เป็นทรัพย์ วัตถุกับพืชนี่เป็นทรัพย์ เป็นทรัพย์สิน ก็แย่งกันนี่ แย่งกันแล้วก็โกงกันนี่ โลภโมโทสัน ขี้โกง ทุจริตกัน พระพุทธเจ้าก็ให้มาศึกษาว่านี่แหละไอ้ตัวพวกนี้รักกันโกรธกันมันก็อุปทาน วัตถุ พืชพันธุ์ธัญญาหาร มันเป็นทรัพย์สินอยากมีทรัพย์สินก็สร้างมันขึ้นมา หาให้เป็นสุจริต เราจะมีแผ่นดิน เราจะมีดินมีน้ำมีลมมีไฟ เราจะมีพืชมีผักมีผลไม้อะไร ก็รู้สิทธิว่าเราเองเราจะได้สิทธินั้นนั้นนั้นอย่างไร ถ้าเราสร้างเอง ก็ได้เป็นเจ้าของเอง มีสิทธิ เป็นทรัพย์สินเป็นวัตถุ ก็มาอุปทานแย่งกัน จะต้องได้วัตถุ ได้ทรัพย์สินอะไรต่ออะไร ศีลข้อสาม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส ก็ไปยึดกันอย่างหนักว่ามันเป็นรสอร่อยในศีลข้อสาม รูปอย่างนี้พอใจ ได้มา เป็นของของเรา ได้สัมผัสแตะต้อง ได้เห็น ได้ยิน ได้กลิ่นได้รส ได้สัมผัส อุปทานอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วก็ดี อัสสาทะเป็นรสอร่อย ถ้าอย่างนี้แล้วก็ไม่ดี แมวผลักดัน อุปทานทั้งนั้น เพราะคนที่รู้ว่าโอ้เรานี่เป็นหลงอุปทาน เกิดมาก็เป็นอย่างนี้คนในโลกอย่างโลกียะ เทวนิยมนี่เขาไม่รู้เรื่องพวกนี้เขาก็เป็นสุขเป็นทุกข์อยู่งั้นนะ รวมแล้วสรุปลงไปเป็น ไม่สุขก็ทุกข์ ที่จริงนะมันคือเกิดมามันก็ไม่ทุกข์แล้ว แม้ที่สุดคุณจะหมดอุปทาน คุณก็ทุกข์เพราะยังมีขันธ์ห้า ทุกขขันธ์ ยังมีรูปมีเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ที่จะต้อง ดูแลรับผิดชอบมัน อาบน้ำอาบท่าให้มัน หาอาหารให้มัน มันป่วยมันเจ็บก็ต้อง รักษาดูแลมันอะไรอู้ เพราะคนที่ได้เกิดมาแล้วมาเป็นชีวะตั้งแต่จิตนิยาม มันไม่รู้แล้วมันก็จะต้องมีงี้ไปนิรันดร อยู่กับทุกข์กับสุข สองลักษณะนี่โดยไม่รู้ เป็นไปอยู่งั้นนิรันดรชั่วนาตาปีหมุนเวียนแล้วก็มีกรรม มีวิบาก อันนี้นี่ทางเทวนิยมเขาไม่รู้จักกรรมวิบาก กรรมวิบากเป็นเรื่องจริง กรรมเป็นอันธรรม ตั้งแต่คิดจึกอย่างนี้ก็เป็นละ พูดออกมาออกมาทาง กิริยากายทั้งหมดครบ สั่งสมลงไปในวิบาก อันใดที่ยืนยันกันว่าดี ก็สั่งสมลงไป อันใดที่ยืนยันกันว่าไม่ดี ถ้าทำมันก็สั่งสมไปทางนั้นน่ะ กรรมเป็นอันทำแล้วก็มีแต่ ดีชั่วดีชั่วชั่วดี ผู้ที่รู้ต้นๆเทวนิยมก็มาเรียนรู้ว่าละชั่วประพฤติดี อย่าไปทำชั่วดิ ทำแต่ดีทำแต่ดีทำแต่ดีโลกียะหรือว่าเทวนิยมเขาก็จะรู้แต่ดีและชั่ว กรรม ดีและชั่ว ก็เรียนแค่นี้ปฏิบัติแค่นี้สั่งสมอยู่แค่นี้ทั้งนั้น พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ว่าโอ้ ไอ้จิตนิยามเนี่ยมันจะต้องวนเวียนสะสมดีแล้วมันก็ไม่เที่ยง แล้วก็เสื่อมไปได้ลดไปได้หนักเข้าก็ไปลงนรกอีก แล้วก็สะสมดีใหม่ให้มันแข็งแรงพอหมดแรงยึดอีก นะหมดอุปทานหมดแรงใช้แรงยึดซ้อนยึดดี มันก็เสื่อมอีก ลงมาต่ำอีกหมุนเวียนอยู่อย่างนี้ไม่ได้จะจบโอ้ มันจะมีที่จบไหมน้อ พระพุทธเจ้ามาตรัสรู้โอ้ ที่จริงมันไม่มีอัตตามันเป็นอนัตตานั่นคือที่จบพระพุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว เห็นโธเอ้ยล้างได้ จิตนิยามนี้สลายหายสูญไปได้เลิกเลย ไม่ต้องมีอัตตานี้จบ สลายอัตตาตัวเอง สลายจิตนิยามสลายวิญญาณ ไปเป็นดินน้ำไฟลม หมดตัวตนของตน หมดเลิกจบได้เลย นี่คือศาสนาพุทธ สูตรสำเร็จของท่านก็จรณะสิบห้าวิชาแปด ล้างความยึดติดอุปาทานตั้งแต่ ไปติดยึดแล้วก็กลายไปเป็นสัตว์ เป็นสัตว์ ไม่ไม่ใช่เป็นมนุษย์มนุษย์นี่จิตสูงขึ้นเจริญขึ้นรู้ความจริงเลิกได้ จนเป็นอาริยะคน ก็หมุนเวียนเป็นสัตว์อยู่นั่นแหละ ติดในโลกด้วยความหมุนเวียน เรียกว่าโลกต่ำโลกอบาย พระพุทธเจ้าก็สอนโอ้ ให้มันเลิกเป็นขั้นๆนี่ไปตั้งแต่โลกอบาย เราวนเวียนอยู่นั่นแหละ ติดมันจะต้องเสพต้องติดต้องเป็นต้องมีต้องได้ต้องสัมผัส สัมผัสทางตาก็ตาม สัมผัสทางหู จมูกลิ้น กายสัมผัส นั่นแหละ จะต้องไปสัมผัส ไม่ได้สัมผัสก็จะเป็นจะตาย ดิ้นรนเดือดร้อนทุกข์ทรมาน